ตอนนี้นะคะ เจ้าของเท่าแก่ร้านเมลอนนะคะ ก็ใจดีมากลด
น้องครับ มานี่
น้อง
ราคาให้เราเมลอนเหลือกิโลละ
ตรงนี้ใช่ไหม
รับตรงนั้นก็ได้ครับ
10 บาทค่ะ
ตรงไหนบ้างอ่ะ
แล้วนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
มันจะมีแต่ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น
ก็เป็นความสามารถพิเศษของลุงอูนะคะ
โอเค
ในการต่อรองราคา
นี่ไม่ใช่
<laughs> สินค้า
เนี่ยตรงนี้ทั้งหมด
เราก็จะ เหมาหมดร้านเลยสำหรับเมลอน
แล้วข้างบนใช่ไหม
ยังไม่รู้นะคะว่าทั้งหมดกี่กิโล
ข้างล่างนะ
โอ้พอแล้ว
แต่ว่าเราจะได้แล้วแน่ๆก็คือกิโลละ10 บาท
เดี๋ยวคุณท็อปต้นไอ้คุณสมชายตลาดไทยกำลังเดินมาที่นี่
โอเค
มาดูแล
งั้นเดี๋ยวเขาต้องชั่งก่อนว่าเขามีทั้งหมดกี่โลที่อยู่เป็นแบบนี้
รอแป๊บนึง
น้องขอกระดาษปากกาพี่หน่อยเด้อจะจด
บางลูกก็ใหญ่เนาะบางลูกก็เล็ก
สวัสดีครับนะครับ
อันนี้มันเป็น
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่โทรมา
จำเสียงได้
ครับสวัสดีครับ
อ๋อโอเค
ครับ
จำเสียงได้ด้วยจ้ะ
พี่สมชายเอาสวัสดีค่
ครับผม
อันนี้พี่จันนะคะ
ะ
ครับผมครับครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังได้เมลอน
เรียบร้อยดีค่ะเหลืออีกนิดเดียวละ
ครับผม
พี่
อ๋อ
มีแตงกวา
แตงกวานี่ต้องไปฝั่งร้านผักนะครับ
ถ้าเราไม่ไปได้ไหมพี่ประสานเลยได้ไหมให้เขาเอามาส่งเราเลยเราจะเอาสัก500 โล
มันไม่ได้ต้องไปดูเองครับเพราะบางทีแตงกวามันแพงหรือว่ามันยังไงอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูที่เขา
ต้องไปดูเองใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวอย่างนั้นอ๋อเราจัดทีมงานไปดูแตงกวาแล้วให้เขามาส่งตรงนี้ได้ใช่ไหม
ก็
ถ้าเราซื้อเขาจะมีรถมาส่งใช่ไหม
รถจะจอดอยู่ตรงไหน
เนี่ยจอดอยู่ข้างหลังเลยเนี่ยเดินเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเป็นรถสีชมพู
ก็น่าจะได้ครับก็
เป็น6 ล้อใหญ่มันค่อนข้างลำบากถ้าออกไปตรงนู้น
อ่า ครับผมครับผมน่าได้
อ๋อโอเคนะครับ
ครับผม ครับ
นี่นะครับทีมงานของตลาดไทยนะครับ
มา
พี่สมชายมา
พี่สมชายนะครับมาดูแลมาอำนวยความสะดวกทาง
ส่งคนมาอำนวยความสะดวกตั้งแต่เช้านะคะ
ครับครับครับ
เพจอีจันนะครับเพื่อที่จะ
ซื้อของตลาดไทยไม่ง่ายนะคะ
ครับผม
เพราะว่ากว้างใหญ่ไพศาลฉะนั้นเราต้อง
เนาะ
ก็จะเอาอะไรมั่งอันนี้ก็
ชี้เป้าพอสมควร
ตอนนี้เราก็ได้หลายรายการแล้วครับขาดแตงกวา
แตงกวากับ
ข้าวโพด
กับข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดอยู่ฝั่งตรงข้ามครับเดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้ถ้าข้าวโพด
ครับผม ได้ครับเดี๋ยว
งั้นเราไปดูข้าวโพด
ก็ซื้อตรงนี้ก่อน
ไปเราไปสั่งเลยดีกว่าแล้วก็
กันเลยค่ะ เดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะ
ช่านจัดการตรงนี้นะ เนี่ยพี่เหมาทั้งหมดเลยตรงเนี้ย นะโอเค
ขนุนงั้นขนุนไม่เอาแล้วเนาะ
ขนุนไม่เอาแล้วครับ
ด้านล่างแถวล่างตัวเองแถวนี้นะที่มันอยู่
ทั้งหมดเลย
เนี่ย โลละ
แล้วก็ตรงนู้นด้วย
ก็ตอนนี้นะคะก็
คร่าวๆนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
มีการเปลี่ยนรายการนิดหน่อยก็คือตอนนี้เราได้เมลอนโลละ10 บาท ส่วนขนุนเนี่ยเราก็จะ
ใช่ข้าวโพดเพิ่ม
ยังพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูข้าวโพดแล้วก็
อีก 500 ข้าวโพดเพิ่ม 500
แตงกวา
แตงกวา
แล้วก็แตงกวา 500
ทางด้านโซนผักฝั่งนู้น
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่โซนผลไม้รวมเนาะ
ใช่
ไม่เป็นไรเรามีรถนำไม่เป็นไรครับ
อ่ะงั้นรีบไปค่ะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปโซนผักกันเลยใช่ไหมคะ
เราจะไปเขาเรียกโซนอะไรคนข้าวโพดก่อนไหม
ก็อยู่โซนผัก
โซนข้าวโพดนี่อยู่โซนผักเหรอคะ
ตอนนี้เราได้
ไม่อยู่โซนผักครับเนี่ยตรงข้ามกัน
ไม่มันอยู่ตรงข้ามเรา
อ๋ออยู่
นะ
อ่ะงั้นเชิญเลยค่ะ
อ๋อใกล้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไปเลยค่ะคุณพี่นำเลยค่ะ
พี่รถพี่พอขนนะ
ได้เราใส่กระบะด้วย ได้กระบะด้วย เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเอา10 ล้อมาอีกคันหนึ่ง
ไม่ ตอนนี้เริ่มกำลังคิดว่ารถที่เอามาพอไหมคะพี่อุ๊ดเอามากี่คันคะ
มา3 คันพอครับพอ
พี่อุ๊ด พี่อุ๊ดนี่ขนรถมาจากหัวหินเลยนะคะมี10 ล้อสีชมพู1คันเป็นคันใหม่ของมูลนิธิได้ข่าว <laughs> แล้วก็มีกระบะมาอีก2คันเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าพอไม่พอยังไงเดี๋ยวว่ากัน ก็จะพยายามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะขนลงไปได้อะนะคะซึ่งปกติเนี่ย
พี่สมชายอยู่นี่
ช้างกินวันละประมาณต่อเชือกนะ200
มองหา
กิโลกรัม
ถึง300เลยนะเมื่อกี้
ถึง 300 ถ้าตัวใหญ่ใช่ไหมถ้าตัวใหญ่
คุยกับนุช ใช่
ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือว่าถ้าอันไหนที่มันตุนได้เนาะมันก็อาจจะกินไปได้ที่เราซื้อมาทั้งหมดนะอาจจะได้ไปประมาณสัก2 วันหรือ3 วันก็จะทำให้ภาระของเจ้าของช้างที่ดูแลช้างอยู่ประมาณ60 ถึง 70 เชือกที่สุรินทร์ตอนนี้เบาลงอย่างน้อยก็ เท่าที่เราหาได้ในช่วงนี้แล้วพอหมดก็ค่อยไปหาต่อ
ทาง
อันนี้เป็นภาระของคนเลี้ยงช้างจริงๆนะ เพราะช้างกินทุกวัน
ต่อไปไปไหนครับเนี่ยซื้ออะไรต่อ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปซื้อข้าวโพดกับแตงกวาอีก2
เอา
รายการสุดท้ายแล้วนะฮะแล้วก็เราจะรีบนำของลำเลียงขึ้นรถนะครับขอบคุณตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะครับที่จัดรถนำมาให้เรา จะนำเราไปถึงจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับที่ท่าบ่อเลยขอบคุณมากๆนะครับ
<laughs> ยังไม่ตัดใจจากขนุนนะคะ
ถ้าเกิดว่าทันเดี๋ยวจะมาแฮปขนุนด้วย
ใช่
แต่ขนมลูกใหญ่น่ากินน่าจะสับข้างใน
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นะ
นิ่มๆ
นี่ครับเนี่ย
ที่
อ๋อโอเค
ข้าวโพดจะอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยนี่
โอเค
อยู่ตรงนี้
จ๋าจ๋าจะทำบุญอะโวคาโดไหมคะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
นั่นนะคะ
คะอะไรนะคะ
ช้างก็อาจจะชอบกินอะโวคาโดอะไรเงี้ย
เสียงมันดังมากเลยค่ะคุณอาไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ช้างอาจจะแบบเป็นอะไรนะต่างประเทศ
อ่ะก็นี่นะคะอะโวคาโด
แบบว่า
ก็
อาจจะอยากกิน
ลูกใหญ่มาก
น่าจะไม่ใช่ช้างแล้วนะคะน่าจะเป็นแอดพวกแอดมินเองที่อยากกิน
อะโวคาโดนี่น่าจะให้แอดมินนะครับผม
ใช่ อ่ะไปค่ะไปเราต้องรีบไปซื้อข้าวโพดกันต่อนะคะตอนนี้
คนอยากกินไม่ใช่ช้าง
อยู่ฝั่งไหนคะคุณพี่
เนี่ยอยู่ข้าวโพดอยู่ฝั่งนี้ครับ
ตรงข้ามนี่เลยใช่ไหม
ครับผม
แตงโมเอ้ยไม่ใช่อะไรนะข้าวโพด
แตงกวา
ข้าวโพด
ข้าวโพด
แตงกวา
กับแตงกวาใช่
แตงกวาณตอนนี้แตงกวาน่ะมัน
แตงกวาเราตัดออกก็ได้
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่ามันจะแพงมันซื้อยากนะแตงกวาเนี่ยมันจะแพงผมว่า
อืมแล้วข้าวโพดนี่แพงไหมคะตอนนี้
แต่ ก็ไม่รู้ต้องไปดูว่ามันมีเยอะไหมเยอะ
ถ้าไม่ทันเราเปลี่ยนเป็นผักอื่นก็ได้ไหมอ่ะแถวเนี้ย
เราเปลี่ยนได้พี่จัน
มันมีกล้วยมีอะไรด้วยไง
กล้วยไปแล้วค่ะ
อ๋อกล้วยไปแล้วสับปะรดไปแล้ว
กล้วยแล้วสับปะรดแล้ว งั้นเราเปลี่ยนเป็นแตงโมก็ได้ไหมแตงโม
ใช่
แตงโมมันเหลือ
ข้ามไปบ้าง
ผมว่าแตงโมเนี่ยมันช้างมันจะ
ข้ามไปไหม เดี๋ยวจะมียา
ไม่ใช่มันของก็เสียหมายถึงว่ามันเป็นอาหารน้ำไง
พี่จันครับพี่
ถามว่า
แล้วทุเรียนด้วยไหม
แต่ผมเห็นคุณบินเขามาซื้อวันนั้นเขา
ทุเรียนได้มาแล้วนะคะ100ลูก
แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาต
ขอข้ามถนนก่อนนะคะทุกคน ทุเรียนนะคะตอนนี้เรา ซื้อมาแล้วสั่งซื้อมาแล้ว100ลูกนี่เรามาเจอโซนข้าวโพดแล้ว
กลิ่นข้าวโพดอวนเลย
12 บาทเหรอ ว้าว ถูกมากเลย 12 บาท
โลใช่ไหม
ใช่
ป้าราคาดีไหมข้าวโพด
แม็กทำไมไม่จ่ายแม็ก
ต่ออีกได้ไหม ผมเอาสัก500 โลอ่ะ
ว้าวช่วยเลี้ยงช้าง
10บาทได้ไหม ผม10 บาทเนาะ โอเค
สวัสดีครับแนะนำอย่างนี้นะก็นี่แนะนำมาจากเพจนะครับเพจของอีจันครับผม
เพจอีจันรู้จักใช่ไหมคะ
รู้จักใช่ไหม
ก็จะ ครับผมก็จะมาซื้อข้าวโพดไปเลี้ยงช้าง
ผมจะไปจัดบุฟเฟ่ช้างที่สุรินทร์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม
ได้สุรินทร์ธรรมดา เคย คนสิงคโปร์อ่ะเอาไปเลี้ยงบ่อย
โอ
เอาไป้เลี้ยงที300 500มาจากนี่ประจำแต่ตอนนี้เขามาไม่ได้ค่ะ
10 บาทนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะ
นี่บนรวมออก
ก็
เอากี่โลเอ้ยเราสั่งได้
ข้าวโพดนะคะตอนแรกโลละ
500 กิโลนะครับ
12 โล
รถ
เอ้ย 12 บาท
6 ล้อคันสีชมพูจอดอยู่
แต่ตอนนี้ คุณป้าเนี่ยลดให้แล้ว
ข้างหลังตลาดติดกับกล้วยเนี่ยล็อกกล้วยอ่ะ
มะละกอ
ตรงมะละกออ่ะ
ได้เดี๋ยวบอกเบอร์รถ
เบอร์รถสีชมพูเลยคันใหญ่ๆเลยคันเดียวมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ เดี๋ยวเอาไปส่งให้ตรงนั้นนะครับ500 กิโลนะครับ
ใส่แข่งไปแล้วไปเทรถนะ
ใส่เข่งไปแล้วไปเท
ไปใส่ถุงไปเรียบร้อยดีถ้าใส่ถุงทันเหรอใส่ถุงไปแบบนี้
นะ ใส่ถุงได้ ผมมีเวลาให้แค่20 นาทีเท่านั้นนะครับ
พี่ใส่ทันไหมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถนำขบวนเราออกแล้ว
อ้าวได้เดี๋ยวช่วยกันลุมเลย
นะ ไปเลยนะครับจะเอาสะดวกแบบเทหรือว่าจะเอาสะดวก
จ้ะ ใส่ถุงก็ได้
ใส่ถุง
ง่ายกว่า
ก็แล้วแต่นะครับ500 กิโลผมรอจ่ายตังค์อยู่ท้ายรถ 6 ล้อ
อยู่ข้าวโพดอยู่โซนข้าวโพด
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณครับ
เดินตรงข้ามอ่ะ
ขอบคุณกันค่ะ
ใช่ข้างฝั่งมาตรงลานจอดรถอ่ะพี่ขวัญ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยว ใช่